มาแล้วเด้อ มาเจอกันคือเก่า ผู้แซ่ผู้สาวสนุกเฮฮา มองไปทางซ้ายแม่ไม้ก็มา มองไปทางขวาอัลลาวานั่นใคร ขอบคุณพี่น้องที่คอยย่องกันไป บ่มีหมู่เจ้าคอยสิเว้ากับไผ ลั่นจากหัวใจหมอขี้หมาพาทัวร์
ยามมื้อเช้าไปเก็บเศษอาหารอยู่ร้านอาหารหมูกระทะปุ๊บปั๊บ แล้วก็จ้างผู้เฒ่าแกบักขามไว้ก็ไปเก็บมารวมไว้ในสวน
อันนี้คือเศษอาหาร
อันนี้เศษอาหารจากร้านหมูกระทะปุ๊บปั๊บได้วันละถัง
เอามาทำอะไร
ลูกค้าเอามาเป็นอาหาร
หมู
ผสมกับลำกับหัวอาหารให้กับหมู
อ่า
ให้ไก่ กินด้วยกัน
อันนี้เอาให้ใคร
อันนี้เอามาให้เพื่อน อันนี้ข้าวเจ้า105มะลิ105ปี65
เออข้าวใหม่
ข้าวปีนี้ อันนี้ข้าวเหนียวกของ6แบ่งกันกับขี่ม้าเด้อไปซื้อคู่ถัง
เออ
พลาสติกน้ำถังเอา
ได้ได้เลยเพื่อน
ลำ
อันนี้ลำ
ไปให้ไก่
ให้ไก่ ได้ทั้งข้าวทั้งลำ
ไปแบ่งกันอยู่นครพนมไปแบ่งกันอยู่บัวขาว
ครับผม
แบ่งกันเองเราซื้อคู่ถังน้อย
ครับ
ซื้อคู่ถังที่มีฝาปิดแล้วก็แบ่ง
ครับ
ให้บักขี่ม้าหลายก็โตเด้อพอบักขี่ม้ามันมีพลาก็โตเด้อ
บ่ให้มันเบิดละเขาจะให้มันเบิดละ
บ่ก็แล้วแต่สู
บัดหวดเด้แต่มึงบ่เชื่อกูบ่หวด
วัดที่ยัง
หวดหนึ่งเขาแล้วของกูอยู่แล้วมันขาดแล้ว
อมเปรี้ยวนิดๆทำเป็นมะขามคลุกผู้ใดที่มักอมเปรี้ยวกินตัวนี้นิดนึง
ถ้าอมเนี่ยเปรี้ยวถ้าอื่นเลยเนี่ยบ่เปรี้ยว
อร่อยมาก อันนี้ก็เปลือกมันเอาไปให้ม้าให้ควายไปเดิน
โอ้
บอกหมูให้เลือกเอาแต่หน่วยงามๆมันเป็นกล่องเพราะว่าหนึ่งมันตกลงมาจากต้นแน่แล้วก็ตัดลงมาแน่แล้วก็เอาใส่เข่งใส่อย่างมาแล้วมันก็แตกก็ต้องมาเลือกคัดออก
อืม เลือกเอาเนื้องาม
ถ้าแกก็ต้องคัดเอาเลือกเอาหน่วยงามๆฝากหมูจากกระสอบปุ๋ยนึงเอาไปแจกกันเอามาเอา
เฮ็ดเป็นมะขามคุกนี่เหมาะสำหรับคนที่อยู่เรือนจำไหมบ่
ให้เป็นมะขามคลุก แมนเอาเรียกเอาไปที่ไหนเอาผมจะไปเรียกอื่นไปลงป่า
เศร้าพี่น้องชาวอีสานเศร้ากินปลาดิบตั้งแต่มือนี้หู้บ่พยาธิใบไม้ในตับเหตุให้พี่น้องเฮาตายมา ผมบอกคำสวมเถอะนะ ผมบอกคำสวมเถอะนะคุณลุงคุณอาคุณตาคุณยายเมื่อมีแล้วสบาย
เมื่อคืนนี้งานวัดอสม
อ่า
คุณทรงสอนเพื่อนรักแล้วนั่นน่ะ
อ่า
เอามาธรรมดานี่1 ชั่วโมง
อ่า
แล้วก็เป็นวิทยากรค่าตอบแทนพิเศษ
อ่า
ธรรมดารับปากกันมาเท่าไหร่
3,000
3,000
ไม่ได้รับปาก ไม่ได้รับปาก
เอาเขาค่าวิทยากรมาเท่าไหร่ 3,000 เธอให้เขาโอนไปก้อนล่วงหน้านั่น 2,000 มือวานนี่เขาให้เขาเท่าไหร่เมื่อคืนเนี่ยเว่าสายอยู่ 2 นาที
3,000 2,000 3,000
รวมเป็น
3,000 5,000
5,000 ค่าตัวมา 3,000 เอาเพราะฉะนั้นเงิน 2,000 เขาบอกคืนนะ เงิน 2,000 นี่มอบให้คุณบรรจบศิลป์หมอขี้หมา
อ่า
แล้วก็เอาไปดูแลแม่อึง
เอา
ซึ่งไม่สบายให้อยู่ดีมีแห้ง
เห็นบ่
ส่วนขากลับ
นะ
ของคุณเกมศักดิ์เนี่ย
อืม
ค่าน้ำมันมันมาเท่าไหร่เนี่ยกูจะเติมขึ้นให้มันเบิด
อ่า
กูเติมเต็มถังให้มึงไม่ต้องเงินน้ำมันขี้หมา
อืม
เพราะของฝากมึงเต็มแล้ว
เออ
มึงเอาน้ำมันกูไปเต็มถัง
โอเค
นอกนั้นยกเงินให้บักขี้หมาเบิดเป็นไงเดี๋ยวกูพยายามอีกทีนึง
เอาโอเคเพื่อนโอ้ย
อยู่ดีไม่แห้งแค่นี้นะเพื่อน
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy Happy birthday
Happy birthday to you.
to you
มาแล้วเด้อมาเจอกันคือเก่า ผู้แซ่ผู้สาวสนุกเฮฮา มองไปทางซ้ายแม่ไม้ก็มา มองไปทางขวาฮัลละว่านั่นใคร ขอบคุณพี่น้องที่คอยย่องกันไป บ่มีหมู่เจ้าคอยสิเว้ากับไผ ลั่นจากหัวใจหมอขี้หมาพาทัวร์